ป่าเห็ดพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็สะลึมสะลือพี่น้องครึ้ม สิตกก็บ่ตกพี่น้องฝน ฝากป่าอ้อยนี่ไป ฝากป่าอ้อยนี่ไปก็จะเป็นป่าเห็ดพี่น้อง ฝากป่าอ้อยนี่ไป ฝากป่าอ้อยนี่ไปก็จะเป็นป่าเห็ดพี่น้อง เอ้ย ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วมื้อนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ไร่เพิ่นพี่น้อง ไร่เพิ่นปลูกอ้อย ตอนนี้เพิ่นก็ไถพี่เด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอขอบคุณในการรับชม น้อง เพิ่นปรับปรุงดิน เพื่อที่จะปลูกใหม่ สวยงามพี่น้อง ถ่ายภาพให้เบิ่ง นี่เด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอขอบคุณในการรับชม พื้นที่โดยรอบพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอขอบคุณในการรับชม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ไร่เพิ่นพี่น้อง ไร่เพิ่นปลูกอ้อย ตอนนี้เพิ่นก็ไถเลย ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วมื้อนี้ฝากป่าอ้อยนี่ไป ฝากป่าอ้อยนี่ไปก็จะเป็นป่าเห็ดพี่น้อง เอาป่าเด้อพี่น้อง หาเห็ด บ่ทันได้ได้พี่น้อง เก็บออกมาจากดอนนี่พี่น้อง ดอนเก็บเห็ดเด้อนี่เด้อ เก็บออกมาจากดอนนี่พี่น้อง ดอนเก็บเห็ดเด้อนี่เด้อ พื้นที่โดยรอบพี่น้องเอ้ย เอาป่าเด้อพี่น้อง หาเห็ด บ่ทันได้ได้พี่น้อง ถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่ง น้อง เพิ่นปรับปรุงดิน เพื่อที่จะปลูกใหม่ สวยงามพี่น้อง ถ่ายภาพให้เบิ่ง ถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่ง ที่ตกก็บ่ตกเด้อมื้อนี้เด้อ ให้อ้อยให้มันเพิ่นพี่ เห็ดพี่น้อง พื้นที่ป่าพี่น้องเอ้ย ถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่ง ที่ตกก็บ่ตกเด้อมื้อนี้เด้อ ให้อ้อยให้มันเพิ่นพี่ ที่ตกก็บ่ตกเด้อมื้อนี้เด้อ ให้อ้อยให้มันเพิ่นพี่ บรรยากาศมื้อนี้ก็สะลึมสะลือพี่น้อง ครึ้ม สิตกก็บ่ตกพี่น้องฝน นี่เด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอขอบคุณในการรับชม ฝากป่าอ้อยนี่ไป ฝากป่าอ้อยนี่ไปก็จะเป็นป่าเห็ดพี่น้อง ถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่ง นี่เด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอขอบคุณในการรับชม เก็บออกมาจากดอนนี่พี่น้อง ดอนเก็บเห็ดเด้อนี่เด้อ พื้นที่โดยรอบพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ส่ำนี้ละ เอ้ย ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วมื้อนี้เอ้ย ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วมื้อนี้ เข้าป่าเด้อพี่น้อง หาเห็ด บ่ทันได้ได้พี่น้อง ฝากป่าอ้อยนี่ไป ฝากป่าอ้อยนี่ไปก็จะเป็นป่าเห็ดพี่น้อง เอ้ย ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วมื้อนี้ สวัสดีทักทายเพื่อนๆมื้อนี้มาเก็บออกมาจากดอนนี่พี่น้อง ดอนเก็บเห็ดเด้อนี่เด้อ ป่าเห็ด